คุณอยู่กับเสรีดราม่าในเบรกที่ 3 ครับ ย้ำกันเรื่องช่องทางการติดต่อสื่อสารนะครับ 4642200 นะครับ ส่ง SMS มาได้ หรือไปที่ Facebook/ เสรีดราม่าก็ได้นะครับ มี SMS มาบอกเราครับ เขาบอกอย่างนี้SMS มา คนมีปัญหาโรคประสาทหยุดยาไม่ได้ครับอาจารย์ ยังไงอีกนะ อาจจะกำเริบโดยไม่รู้ตัว
อันนั้นก็คือสิ่งที่ทำให้เราเห็นใจ
เนาะ
แต่ว่าเมื่อเราเห็นใจแล้วทางหน่วยงานถ้ารู้เรื่องอย่างนี้ ก็คุณชิดชนก สิ่งที่ทำไปตอนนั้นเนี่ยเชื่อคือว่าคุณคงควบคุมอารมณ์ไม่ได้ไม่ได้ทานยาใช่ไหม ตอนนี้เนี่ยทานยาอยู่ พอเห็นภาพเหล่านั้นคลิปเหล่านั้นแล้วรู้ไหมว่ามันไม่เหมาะสม เพราะฉะนั้นคุณชิดชนกควรจะออกมาขอโทษประชาชนนะ
เนาะก็หน่วยงานก็มีหน้าที่ผลักดัน แต่ว่าคนที่ควรจะขอโทษคือเจ้าตัวมากกว่าคนอื่นเนาะก็ยัง
เจ้าตัวค่ะไม่ใช่หน่วยงาน
ย้ำเรื่องนี้ขอบคุณสำหรับ SMS นะครับมาดราม่า ส่งคุณปอกลับบ้านดีกว่าครับจริงๆเพิ่งจะเสร็จสิ้นพิธีพระราชทานเพลิงศพคุณปอไปเมื่อช่วงเย็นนะครับแต่ขออนุญาตนำเหตุการณ์ขณะที่เคลื่อนศพของคุณปอออกจากโรงพยาบาลใครหลายคนจำภาพได้มันก็จะมี สื่อมวลชนแห่แหนเข้าไปวุ่นวายไปหมดแล้วก็ถึงขั้น
โกลาหลมาก
โกลาหลมากนะครับแล้วก็เนี่ยวุ่นวายภาพที่เห็นคือ เบียดเสียดผลักดันวงกลมที่วงอยู่หลายวงก็คืออาน้ำอ้อยซึ่งมีคนสนิทพระเองถูกเบียดเสียดไปหมด จนมีการทำเป็นภาพล้อบอกว่าเหมือนเปรตขอข่าว นะครับแล้วก็ เนี่ย เหล่านี้ครับ คือก็มีเนี่ยเป็นแบบ ภาพล้อเลียนซึ่งประเด็นแรกเนี่ยเขาจวกสื่อว่าสื่อเนี่ยไม่มีจรรยาบรรณทำไมไม่เคารพพิธีการแล้วก็เบียดเสียดนี้เอาประเด็นที่หนึ่งก่อนเรื่องสื่อไม่มีจรรยาบรรณครับอาจารย์ครับ
ก็คือจริงๆแล้วเนี่ย
ครับ
สื่อควรจะให้เกียรติผู้วายชนและญาติพี่น้อง นะคะ โดยที่ ในต่างประเทศเขาจะมีสื่อที่เป็นขาใหญ่
อ่าฮะ
เป็นคนบริหารจัดการ เอาแผงกั้นเลย แล้วพวกเราก็ จงอยู่กันหลังแผง
คล้ายๆกับเรารูปนี้ตอนนี้มีแผงกั้นอาจารย์แต่ดีสักครู่เดียวช้าอาจารย์ต่อครับ
แล้วก็เสร็จแล้วเนี่ย ให้พื้นที่แก่การเคลื่อนศพ โดยไม่เข้าไปยุ่มย่าม
ครับ
อยู่ตรงไหนที่อยู่หลังแผงก็ถ่ายภาพตามนั้นได้แค่ไหนก็เอาแค่นั้น
จัดถ่ายไป ครับ
นะครับ คือการที่จะพยายามเอาภาพใกล้ชิดที่สุดมาให้แต่ทำอย่างนี้พอคนเห็นคลิปแล้วไม่ได้ชื่นชมหรอกค่ะ
ก็ตำหนิติเตียนกันไป
คือจะได้ภาพมาขนาดไหนเนี่ย เชื่อว่าคนดูก็บอกคนอ่านคนดูก็จะบอกว่า ไม่ต้องการเห็นใกล้ชิดขนาดนี้แต่อยากเห็นความเป็นระเบียบเรียบร้อยของการเคลื่อนศพมากกว่าแต่จริงๆแล้วเนี่ยพื้นที่เนี่ยมันควรจะห่างจากบริเวณโลงศพเนี่ยประมาณสักเมตร2เมตร
เนาะให้มีพื้นที่ให้เขาทำ
แล้วก็เสร็จแล้ว ศพเนี่ยออกมาอย่างสง่างามตามขบวนของญาติพี่น้อง
ใช่มีพระนำมีรูปมีอะไรก็แล้วแต่ครับ
ไม่มีคนอื่นที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องจะเป็นนักข่าวเป็นอะไรก็ตามอยู่ที่แผง นะอยู่หลังแผงเก็บรูปได้เท่าที่เก็บ
ก็จะดูดี
ดูดีค่ะ
ดูให้เกียรติทุกอย่าง
ในต่างประเทศเป็นอย่างนี้นะ
ใช่ล่าสุดนี้สามีเซลินดิออนเพิ่งเสียชีวิตเขาก็เอามาแปะให้เห็นไหมเขามีระเบียบซึ่งพอหลังจากภาพนี้ออกไปอาจารย์โอ้โหดราม่ากันทั้งอาทิตย์ด่าทอกันจนถึงขั้นเนี่ยสมาคม นักวิชาชีพสื่อมวลชนก็ออกมาขอโทษแล้วก็แสดงความรับผิดชอบ
แต่ก็มีอดีตนักข่าวบันเทิงคนหนึ่งโพสต์นะได้อ่านป่ะ
ยังไม่ได้อ่านครับ
ด่ากันขนาดนี้วันหลังก็ไม่ต้องดูข่าวดาราละ
นี่ไงเขาก็ตำหนิเราเข้าไปอีก
มันไม่ถูกอ่ะ คือโดนตำหนิก็ควรจะไปพิจารณาข้อตำหนิ
ใช่
แล้วก็ ดูว่าสิ่งเหล่านี้มันควรหรือไม่ควร ถามว่าใครอยากเห็นหน้าปอ
เราไม่ได้อยากเห็นหน้าปอตอนเสียชีวิตอ่ะเราพูดตรงๆเราอยากเห็นเขา
ใช่ เพราะเรารู้เขาคงสู้คงผอมคงจะอะไรต่างๆนานาพี่เคยไปรดน้ำศพพี่เห็นเลยหน้าของคนตาย
ที่เสียชีวิตแล้วใช่ครับ
ที่เรา มันเป็นหน้าที่ ซีดมากเผือดมากไม่มีรอยยิ้มไม่มีอะไร
เราไม่อยากจำภาพนั้นอยู่แล้ว
ใช่เราไม่อยากจำภาพนั้นเราอยากจำภาพปอที่เราดูละครน่ารักน่ารักของเขา
น่ารักน่ารักหล่อๆของเราใช่ นะครับก็แต่
แล้วจะไปพยายามเปิดหน้าเขาทำไม
นั่นฮะแต่อย่างไรก็ตามพอโดนตำหนิไปเนี่ยพอเคลื่อนศพคุณปอไปที่บุรีรัมย์เขามีการจัดการที่ดีขึ้นทีนี้ก็มีระเบียบเลยถูกกันเอาไว้ด้านนอกงานเขาก็เป็นระเบียบขึ้นคนไทยก็แปลกเนอะอาจารย์เนอะถ้าไม่ โดนด่าหนักๆซะก่อนก็ไม่เป็นระเบียบกัน
ไม่คือมันไม่ใช่โดนด่าหนักหรือไม่หนักคืออยากจะทำอะไรตามใจตัวเองเพราะว่าวัฒนธรรมไทยไปใช้คำคำหนึ่งซึ่งควรจะเลิกใช้ได้แล้ว
คำว่าอะไรครับอาจารย์ครับ
ทำอะไรได้ตามใจคือไทยแท้เนี่ยไม่ควรใช้อีกต่อไปคำนี้
นี่ไง เนาะแต่จริงๆพอมันมีดราม่าเรื่องนี้ก็ดีนะครับสื่อมวลชนเองเขาก็คนที่ยอมรับคนที่ไม่ได้ขึ้นมาตะแบงบอกว่าเนี่ยเดี๋ยวไม่มีภาพให้ดูหลายคนก็ปรับปรุงตัวให้ดีขึ้น
พี่ว่าเขายอมรับทั้งหมด มีแค่คนนั้นที่อ่านอยู่คนเดียวอ่ะ
อ๋อเหรอฮะ
เขาบอกเลยว่าถ้าเกิดด่ากันขนาดนี้บัลหลังก็ต้องไม่ต้องไปตามข่าวดาราแล้ว
นั่นไงตอนนี้พอสื่อมวลชนจบไปมีอันที่สองไปถึงที่วัด ก็มีงานสวดอภิธรรมเนาะคนก็เข้ามาฟังกันมากมายระหว่างนั้นเนี่ย ครอบครัวโดยเฉพาะคุณแวนด้ากับน้องมะลิก็โศกเศร้าเสียใจอยู่นั้นนะประชาชนก็ไปเซลฟี่อันนั้นก็โดนตำหนิอีกเนี่ยจะมีภาพอย่างเงี้ย
มันก็ควรจะโดนตำหนิถามว่ามันเป็นที่สมควรเหรอ
ครับ
ในงานศพที่เราจะไปยิ้มแฉ่งถ่ายรูปอยู่อย่างนั้นมันไม่ควรเลย คำว่ากาละและเทศะเนี่ยท่องให้มันขึ้นใจเถอะ
จริง
นะเวลานี้ควรหรือไม่นั่นคือกาละสถานที่เช่นนี้ควรหรือไม่นั่นคือเทศะ คนไทยเราเนี่ยเรารู้จักกาละและเทศะมานานแล้ว แต่การที่ทำอะไรโดยไม่รู้กาละและเทศะอย่างวันนี้ พี่ไปเซ็นทรัลพระราม 3มา
ครับ
มีคนจะเดินชนพี่สองคน
เพราะ
กำลังก้ม อยู่กับหน้าจอแล้วเดิน พี่ก็ไม่ได้ว่าอะไรเขาแต่นึกในใจ ถ้าเธอจะเดินเธอควรจะหยุดเล่น แต่ถ้าเธออยากเล่นซะเหลือเกินอยากตอบซะเหลือเกินอยากเหลือเกิน
ก็ต้องหยุดเดิน
หยุดเดินแล้วก็ยืนอยู่ข้างๆ
อันนี้เป็นทางออกที่ดีนะคืออย่างนี้ช่วงเนี้ย คนไทยโดยเฉพาะคนกรุงเทพเนี่ยติดมือถือกันหมดแล้วก็ก้มหน้ากันหมดดังนั้นเดินชนกันในเยอะนี่ไงอาจารย์แนะนำแล้วถ้าอยากเล่นหยุดเดินก่อนเล่นให้มันเสร็จแล้วค่อยเดิน
ใช่แต่ถ้ามันตัดสินใจเดินแล้วหยุดเล่น
ใช่เพราะมันมีคนอื่นที่เราจะไปเดินชนแล้วถ้ามาเดินเล่นอยู่ข้างถนนเนี่ย ขโมยขโจรมากระชากไปนะจะ
รถชนก็ได้ หรือบางทีเนี่ยนั่งรอรถเมล์เนี่ยพี่เห็นนะพี่ก็ชี้ลูกน้องดูพี่บอกเนี่ยวันนี้ถ้าโจรมันจะมาขโมยเนี่ยมันได้สบายเลยเพราะอะไรไม่มีความระวังอะไรเลย
ทุกคนก้มกันหมด
ก้มหน้าก้มตากระเป๋าวางเอาไว้ของที่ซื้อวางไว้โอ้โหโจรมันสบายเลย เพราะตามติดแล้วเนี่ยเมื่อก่อนที่เราไม่ติดอันเนี้ยเราทำอะไรเราก็ระวัง
ครับ
กระเป๋าเราถือเอาไว้ของที่เราซื้อมาถือไว้ แล้วเราจะใส่ใจกับสิ่งเหล่านั้นแต่เดี๋ยวนี้เราใส่ใจหน้าจอ
ว่าใครจะมาถามอะไรกับฉันอย่างนั้นอย่างนี้
ขโมยขโจรเนี่ยสบายเลย
จริงๆโลกของการที่โทรศัพท์มันกลายเป็นมือถือมันก็ทำให้ชีวิตเราเปลี่ยนนะอาจารย์เนาะ
แล้วที่น่ากลัวที่สุดคืออะไรรู้ไหม คนเล่นไลน์ขณะขับรถ
วันนี้น่ากลัวจริงๆ
น่ากลัวมาก
เพราะมันไม่ปลอดภัยเอาซะเลยเนาะอาจารย์เนาะ
คือแค่ก้มอ่านก็ไม่ปลอดภัยแล้วนะ
ใช่เพราะวินาทีเดียวมันก็เปลี่ยนทั้งหมด
แล้วยังก้มจิ้มอีกอ่ะ ใช่ไหมคะ
เอางี้มันเป็นเรื่องอันเกิดจากคุณปอแหละแล้วเราก็มาจบด้วยเรื่องการใช้โทรศัพท์จริงๆมันคือการใช้อย่างพอเหมาะอาจารย์พูดเรื่องกาลเทศะเนี่ยสำคัญมันต้องรู้ว่าเวลาไหนต้องทำอะไรช่วงไหนต้องเป็นแบบไหน
คือในขณะที่คุณกำลังขับรถเนี่ยกาละเช่นนั้นเนี่ยควรหรือที่คุณจะเล่น
ควรจะทำอะไรถูกต้องจริงๆดังนั้นเอาคำว่ากาลเทศะครอบไว้กับทุกๆการใช้การทำงาน
นะ ในขณะที่คุณกำลังเดินอยู่ในห้างคุณกำลังเดินอยู่ริมถนนสถานที่เช่นนั้นเนี่ย
ควรทำ
ควรหรือ ถามตัวเองสิ
เนาะถามตัวเองเยอะๆใช่ไหมฮะ
วันนี้พี่เกือบเดินชนแล้วนะ ถ้าเดินก้มมาโดยตลอดจนจะชนพี่อยู่แล้ว
แล้วเราเองนะต้องเป็นคนหลบ
ใช่
ใช่เพราะเราไม่ได้เล่นอะไรอยู่เราเห็นมัน อ่ะก็นี่แหละ
แต่พี่ไม่ได้ว่าอะไรนะพี่แค่นึกในใจอยากจะเล่นทำไมไม่หยุด
จริงๆเป็นคำแนะนำที่ดีของอาจารย์เสรีนะครับเล่นไลน์อยากเล่นเล่นเลยแต่ถ้าจะเล่นหยุดเช่นหยุดเดิน
หยุดขับรถ
จอดรถริมถนนแล้วเล่น
ใช่
แล้วถ้าคุณจะขับคุณจะเดินก็หยุดแป๊บหนึ่งเชื่อสิเราหยุดมันได้แล้วเดี๋ยวนี้เขามีฝึกนะก็ฝึกอยู่อาจารย์เราจะไม่ยุ่งกับมัน1 ชั่วโมง ก็ใช้วิธีทิ้งมันไปแล้วก็ไปวิ่ง มันอยู่ได้ด้วยนะคุณผู้ชมไม่ยากและอย่างที่อาจารย์บอกทำอะไรอย่างใดอย่างหนึ่งแล้วก็จะไม่เกิดปัญหาแบบนี้กาลเทศะสำคัญนะอ่ะพักดีกว่าเดี๋ยวช่วงหน้าใครมีปัญหาคาใจใดๆส่งข้อความมาที่ 4642200 หรือไปที่ Facebook ก็ได้ครับ /เสรีดราม่าเดี๋ยวช่วงหน้ามาไล่เรียงตอบคำถามกันสักครู่เดียวครับ